สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตลอดถึงเพื่อนๆทุกคน วันนี้ลุงและป้าจะมานำเสนอขนมชนิดหนึ่ง ซึ่งลุงเคยเห็นและเคยทานมาตั้งแต่เด็กๆโน่น ขนมชนิดนี้ชื่อตามบ้านลุงว่าขนมตัด ลุงคิดว่าคงจะเป็นขนมโบราณอีกชนิดหนึ่ง เพราะจำความได้ก็มีอยู่แล้วทุกครั้งที่มีงาน งานบุญงานวัดหรืองานอื่นๆ สมัยก่อนจะต้องมีขนมชนิดนี้ เป็นของหวานเลี้ยงแขกเลี้ยงพระ ส่วนประกอบก็คล้ายๆกับขนมเปียกปูนนะครับ ถ้าเป็นขนมเปียกปูนจะใช้น้ำปูน ถ้าเป็นขนมตัดจะไม่ใช้น้ำปูน แต่ต้องใส่กะทิ ถ้าไม่มีกะทิก็ไม่ใช่ขนมตัด ขั้นตอนการทำก็เหมือนขนมเปียกปูนทุกอย่าง ต่างกันก็แค่ส่วนประกอบเท่านั้น มาดูส่วนผสมส่วนประกอบแล้วมาชมวิธีการทำด้วยกันนะครับ เคี่ยวน้ำตาลแว่นให้ละลาย ใช้จำนวน 4 ขีด แป้งข้าวเจ้าครึ่งกิโล น้ำตาลทรายก็ 4 ขีด กะทิใช้จำนวน 1 กิโลครับ ใส่ลงสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วคนๆกวนให้แป้งกับน้ำเข้ากันดีก่อน และค่อยเติมลงไปอีก เพราะถ้าใส่ลงหมดทีเดียวแป้งจะจับเป็นก้อนและกวนยาก เกลือ 1 ช้อนชา ท่านผู้ชมจะคิดว่าอึดอัดยืดยาดไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากไม่ทำอย่างนี้ ขนมที่ออกมาจะไม่อร่อยครับ คราวนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องเติมน้ำตาลแว่นที่เคี่ยวไว้แล้ว การทำขนมเปียกปูนและทำขนมตัด จะลำบากคนทำตรงนี้เลยครับ พอยกขึ้นตั้งไฟแล้วต้องกวนต้องคนอยู่ตลอด ไม่งั้นก้นหม้อจะไหม้ ถ้าหากก้นหม้อเกิดไหม้ขึ้นมา ขนมจะพาเสียทั้งหม้อเลยละครับ เพราะจะมีรสขม สีก็ไม่สวย เพราะฉะนั้นมือกวนก็ต้องกวนอยู่ตลอด ไปไหนไม่ได้ จนกว่าขนมจะได้ที่ หรือมีคนมาเปลี่ยน จนถึงขั้นตอนสำเร็จนั่นแหละครับ